คลิปสำหรับวันนี้ ทางบ้านฟรีเมต จะประกาศขอรับสมัครผู้คนที่จะมาร่วมงาน ในด้านต่างๆของบ้านฟรีเมตที่นี่ โดยเฉพาะงานที่ว่าจัดงานนัดบอร์ด ตอนนี้ บ้านฟรีเมต จะรับสมัคร 3 คน ที่เข้ามา รับรู้เรื่องราวความเป็นไปทั้งหลายที่ในการวางแผนงานทั้งหลาย ซึ่งผู้ใดเข้ามาแล้วก็จะบอกให้รู้ว่า สลัดงานอื่นไปได้เลย หมายถึงว่าเมื่อมาที่นี่แล้วก็คือ ให้ตั้งใจมาทำงานที่นี่ การทำงานที่นี่นี้ จะมีงานให้ทำที่ เป็นการเริ่มต้นที่เป็นงานของตนเอง ที่งานของตนเองนั้นหมายความว่าอย่างไร หมายถึงกิจการนี้จะเป็นของผู้ที่มา ร่วมที่นี่ 3 คนแรก ซึ่งงานของเรา จะไม่เป็นเบี้ยล่างหรือว่าเป็นขี้ข้าของผู้ใด แต่ว่ามาทำหน้าที่งานของตนที่เป็นเจ้าของไอเดีย เจ้าของความรู้สึกนึกคิดทั้งหลาย เจ้าของภูมิรู้ทั้งหลาย ที่จะเป็นไปเพื่อช่วยเหลือผู้คน แต่ตนเองมีรายได้ไหม มีแน่นอน เพราะฉะนั้นงานบ้านผีเมต ที่ว่าเปลี่ยนมาเป็นบ้านฟรีเมตนี้ จะจัดงานนัดบอร์ดนั้น จะขาดผู้ร่วมงานที่สำคัญอีก 3 คนไปไม่ได้ เพราะว่างานแต่ละอย่างนั้น มีจำเป็นจะต้องมีผู้ที่รับผิดชอบโดยตรง 3 คน ที่จะสร้างนวัตกรรมแห่งงาน ที่เรียกว่านักนวัตกรรมแห่งงาน บางคนอาจคิดว่าเห็นที่ ภาพบูชา ต่างๆแล้วทั้งหลายเหล่านี้แล้วเป็นโบราณมากกว่า แท้จริงไม่ใช่เช่นนั้น ความโบราณ กับความสมัยใหม่ เป็นเรื่องเดียวกัน เพราะว่า โครงงานเกี่ยวกับ นัดบอร์ดของที่นี่นั้นหมายถึง การนัดบอร์ดของผู้ที่มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารจัดการ ซึ่ง ผีเมต วันนี้มันเป็นฟรีเมตแล้ว เป็นผู้ที่จะให้ข้อมูลความรู้เหล่านั้นให้ได้เข้าใจกระจ่างว่า ควรทำอะไรยังไง ต้องทำอะไรยังไง ถึงจะทำให้เกิดเม็ดเงินในวันข้างหน้า ในการบริหารกิจการทั้งหลาย และบริหารคนอย่างไรบริหารเนื้องานอย่างไร มีอะไรเป็นโปรเจกต์งาน มีอะไรเป็นเนื้องานที่แท้จริงที่จะต้องทำ ที่จะให้ทำให้ค่อยๆขยับขยาย แล้วก็ขยายผลไปเรื่อยๆ จนกลายไปเป็นแม้แต่แฟรนไชส์ ก็เป็นได้ ซึ่งตรงนั้นจึงมีงานที่ ต้อง รับเฉพาะคนที่มีความกล้าหาญ กล้าที่จะมาลงมือทำกล้าที่จะ สลัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ไม่ใช่ของตนเองไป อย่างเช่นงานที่ ไปรับจ้างคนนั้นคนนี้อยู่ ไปเป็นลูกจ้างคนนั้นคนนี้อยู่ บัดนี้ถึงเวลาที่เลิกได้แล้ว ถ้าใครมีความกล้าหาญที่จะสละ งานเหล่านั้นมาแล้วมาทำงานที่นี่ เรารับรองว่า งานที่นี่ไม่ด้อยกว่างานที่ใด แถมจะมีอนาคตที่ก้าวหน้า ไปอีกเยอะแยะมากมาย ดังที่คลิปก่อนๆนู้นที่เราเคยได้ให้ได้เห็น ภาพชุด ฟอร์มของ บ้านฟรีเมตนี้ว่าทำงานต่างๆเหล่านั้น ใส่ชุดฟอร์มเหล่านั้นแล้ว ต้องทำงานอะไรบ้าง เดี๋ยวก็จะได้รู้ได้เห็นกันว่า ความเคารพนับถือความยำเกรงทั้งหลายที่ผู้คนจะมีต่อเราในสังคม ในคณะการทำงานของเรานั้นมีแน่นอน เราจะไม่ได้อยู่อย่างคนที่ถูกดูหมิ่นถูกลบหลู่เหยียดหยาม เพราะว่าเราเป็นผู้ระดับของชนผู้บุกเบิก งานเนื้องานที่ไม่เคยมีใครกล้าทำมาก่อน หรือไม่มีใครคิดถึงมาก่อน เพราะงานโดยทั่วไปทั้งหลายนั้น ทำเพื่อแสวงหาความร่ำรวยเอาไปตุนไว้ในกระเป๋า แล้วก็ทำให้ระบบของ เศรษฐศาสตร์ของโลกเนี่ยหยุดชะงักงัน แต่ของเราไม่ใช่ของเรานี่มาแล้วหากมีรายได้เป็นรายได้นี้เป็นไปเพื่อ กระตุ้นให้เกิดการหมุนเวียน ใน ทางเศรษฐศาสตร์ทางการเงินทั้งหลาย ทำให้คนมีรายได้แล้วเมื่อมีรายได้แล้วความสนับสนุนทั้งหลายเหล่านั้นก็จะหมุนวนเข้ามาวนเข้ามาวนเข้ามา จนไม่อาจที่จะ มีอะไรปิดกั้นขวางทางน้ำได้อีกแล้ว เพราะทุกวันนี้สาเหตุที่ ระบบเศรษฐศาสตร์ของ ประเทศของแผ่นดินของโลก มีความชะงักงันไป หาเงินยากขึ้นทั้งที่ รัฐบาลผลิตเงินมาทุกปี เพื่อตอบสนองค้ำชูผลกำไรทั้งหลายที่เกิดขึ้น แต่ผลปรากฏว่าทำไมเงินมันไม่มีเงินมันน้อยลงน้อยลงน้อยลง มันเป็นเพราะอะไรก็เพราะว่า มันมีตัวกั้นเขื่อน มีกุมภกันกั้นเขื่อนเอาไว้ ไม่ให้เงินนั้นยอมไหลเวียนไปสู่ทุกคนทุกบ้านทุกเรือน แต่ถ้ามาใครกล้าหาญกล้ามาร่วมงานกับบ้านฟรีเมตนี้ ระบบนั้นจะถูกทำลายไป แต่จะมีระบบใหม่เข้ามาที่ทำให้ระบบของการหมุนเวียนของระบบเงินตราเนี่ยคล่องเหมือนกับเลือดที่เดินไหลอย่างสะดวกในร่างกายไม่มีเป็น เส้นเลือดขอด ไม่มีเป็นโรคมะเร็ง อาการทางเหมือนมะเร็งเหมือนโรคเส้นเลือดขอดในร่างกายดังนั้น ในระบบเศรษฐศาสตร์ของที่นี่จะเป็นอย่างนั้น แต่ทุกวันนี้ที่ยังเริ่มจริงๆจังๆไม่ได้ เพราะว่ายังขาดบุคลากร ตอนนี้มองหาบุคลากรอยู่ และตอนนี้ก็ประกาศรับสมัครบุคลากรแล้ว ถ้าผู้ใดกล้าหาญชาญชัยและเข้าใจมองเห็นลางๆแล้วบ้างแล้วก็ตัดสินใจมาได้เลย จะเป็นหญิงก็ได้เป็นชายก็เชิญ เพราะว่าที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่นอน มีที่นอนที่พักที่สามารถจัดให้ได้ สามารถรองรับได้3คนเป็นเบื้องต้น ดังนั้นงานฟรีเมตที่จะทำให้ความเมตตาให้ฟรีๆแก่ผู้คนทั้งหลายเนี่ยจะพัฒนาระบบเศรษฐศาสตร์เหล่านี้เป็นไปได้อย่างไร ก็เชิญเข้ามารับรู้มานั่งสนทนาเสวนาคุยกันได้ณที่แห่งนี้ แม้ว่าบ้านหลังนี้จะยังไม่พร้อมแต่จะค่อยๆดำเนินไปจนถึงความพร้อม เพราะว่าความเริ่มต้นนั้น งบทุนจะมีขึ้นมาเบื้องต้นก็คือมาจากหุ้นส่วน นั่นหมายถึงผู้ใดก็ตามที่มา3คนแรกนั้นคือมาเป็นหุ้นส่วน นั่นคือเป้าหมายของบ้านฟรีเมตที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระบบทางเศรษฐศาสตร์อันคร่ำครึอันทำลายวงจรชีวิตของการเจริญเติบโตของผู้อื่นทั้งหลายเหล่านี้ ให้มันมาลายหายไป ดังนั้นระบบต่อไปนั้น ระบบของบ้านฟรีเมตจะทำให้ทุกสังคมทุกส่วนมีสัดส่วนอันแข็งแรงเข้มแข็งเท่าเทียมกันไม่ใช่คนหนึ่งอ้วนคนหนึ่งผอมคนหนึ่งเป็นง่อยคนหนึ่งแข็งแรงเป็นดังนั้นนี่ระบบเศรษฐศาสตร์ที่เป็นแบบนั้นก็เป็นระบบเศรษฐศาสตร์ที่ใช้ไม่ได้ ระบบเศรษฐกิจระบบทางการเงินก็ใช้ไม่ได้ที่ใช้อยู่นั้น ดังนั้นการที่จะเริ่มต้นระบบใหม่ที่แก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ได้ จะต้องมีผู้กล้าผู้ที่เรียกว่าผู้กล้าอาสาที่จะมาร่วมงานกับบ้านฟรีเมตเพราะมาเพื่อฟรีเมตโดยตรง เจริญสัมมาทิฏฐิวิถี